โอนุ้ยก้อยทีพาคนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหนึ่งหนึ่งสอง
โอนุ้ย เฮ้ยปั๊ปเป้ปั๊ปเป้ปั๊ปเป้เอ้ย
เบื่อไหมครับเวลาดูคอนเทนต์ฟังเพลงต่างๆ ยาวๆ แม่งกำลังฟิน โดนโฆษณาขัดจังหวะเสียอารมณ์ครับ ผมขอแนะนำเลย YouTube Premium ในราคา หกสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ปกติ สองร้อยเก้า บาทนะครับ ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ครับ ต่ออายุเมลเดิมได้ มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ คนที่มีอยู่แล้วก็สามารถมาอยู่กับเราได้นะครับสำหรับวันนี้แถม YouTube Music ฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทไปเลยนะครับ เพียงสแกน ไอ ดี ไลน์อยู่หน้าจอนี้ พิเศษนะครับ ตอนนี้ใครบอกจากช่องผมนะครับ ก็ลุ้นรับเงินไปเลย ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือนครับ รับประกันจากช่องผมเลยครับได้
เพจเจนักเกมมิ่งขาย ไอ ดี เอ็ม ล้วน ไอ ดี ดอง ไอ ดี พร้อมเล่นรับดึงนักเตะขายยากนอกจากนี้ยังมีบริการรับเติม อาร์ โอ วี Free Fire Mobile Legends พับ จี Mobile Roblox Call of Duty และอื่นๆราคาถูกด้วยนะครับสนใจติดต่อเพจเจนักเกมมิ่งได้เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิปครับโอเคครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่เปปเปอร์ด้วยนะครับสำหรับเติมกิจ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทเนาะสิบเอ็ดชุดมันคือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับก็คือผมไม่รู้ว่าสองใบนี้ส่วนใหญ่เขาเลือกใบไหนเนาะเท่าที่ผมดูอ่ะผมคิดว่าผมน่าจะเลือกใบนี้นะครับถ้าเกิดยังไงมันผิดพลาดยังไงคนดูบอกผมได้นะครับยังไงผมขอกดตรงนี้ไปก่อน เนาะคือผมกดรวดเดียวเลยแล้วกันกดแบบเร็วๆเลย
One hour later.
โยโรต้องมาอ่ะมาครับทุกคนครับไปครับเพื่อนเมื่อกี้มีคนบอกว่าคีนเติมไปแสนหนึ่งอ่ะได้บวกแปดแค่ตัวเดียวก็ง่ายๆก็คือเท่ากันพอเราเติมหนึ่งแสนหนึ่งเยอะกว่าแค่หนึ่งหมื่นบาทรัฐบาลทุยเงินเอ็มผมไม่ได้นับเลยนะเมื่อกี้ว่าเงินเอ็มผมเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะครับก็มันควรได้สิบเอ็ดล้านใช่ไหมก็ควรจะเป็นยี่สิบหก อ๋อ ไม่ถึงว่ะอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ถือว่าเข้าใจได้อะ ถือว่าเข้าใจได้นะครับน้องชายไปครับสองใบครับซีดานมาหรือว่า ซีดานซีซีจะมาอ่ะโอเคครับทุกท่านคือผมไม่รู้เขาเรียงใบเปิดยังไงนะปกติแล้วอะฮะแต่การ์ดน้อยมากอะผมมีความรู้สึกว่าการ์ดมันไม่ได้เยอะเลยโอเคผมขอไปที่ใบนี้ก่อนสองใบแล้วกันเพราะใบนี้ผมรู้สึกว่าเป็นใบน่าจะแบบใบกะโหลกกะลาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อักปาอักโปอักส้นตีนกูจะหลุดโอ้โหอ่ะทุกคนครับการ์ดพวกนี้ถ้าเกิดสมมติมันตัวไม่ดีออกพวกคุณไม่ต้องตกใจโอเคครับพี่ชายผม ไปครับ อันนี้ไม่ต้องคิดอะไรกันมากอ่ะถือว่าเข้าใจได้การ์ดหนึ่งร้อยสี่บวกสามถึงบวกแปดนะครับแค่บวกแปดออกมาสักสองสามใบก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับเออ ถือว่าเข้าใจได้ใครไปหวังมากจากใบนี้ก็คือโลภเกินไป เคลียร์แล้วคุณบิ๊กอ่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ โดโนแวน อ่ะกูก็ไม่ได้โลภอะไรหรอก แต่มึงก็ให้ให้กูหน่อยเถอะบวกแปดอะมีคนบอกเปิดทีละใบนะครับอยากเห็นพี่เปิดนานๆพี่ก็อยากเปิดทีละใบครับเพราะพี่อยากยื้อเวลาให้พวกเองอยู่ดู stream พี่นานๆเหมือนกันครับน้องชายอันนี้ไม่ได้ตอแหลเลยพูดกันตรงๆนะครับ เออไฟมา เนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์ ซี เอ็ม หรอ กาเวนแบกตำนานอุ้ยดอนนี่โอเคตำนานอาแจกนะครับไม่เกี่ยวเหี้ยกับแมนยูเลย เนี่ยเพื่อน โอ้โหเป๊ะเลยแต่ไม่ไม่แปด เป๊ะเลยครับแต่ไม่แปดเป๊ะเลย เหี้ย ไปกันต่อครับเพื่อน ไปครับน้องชาย ร้อยสี่บวกสามบวกแปดไฟมา เฮ้ยตาดาว เวียดนามมาดิบ้าไม่มี
คาถาร่ำรวยครับ
หุ้ยล้านล้าน
เอชทีทีพี เอส โคลอนสแลชสแลชดับเบิลยู
ล้าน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  อ้าวเรื่องไปกันต่อแท็บโซบ้ามาแล้วหนึ่งตัว ล้านล้านมาแล้วหนึ่งตัวโอเคอยู่ไฟมาซีซีอังกฤษ ไอโจโคเหรอใช่ไหม อุ้ยอุ้ยเฮีย นึกว่าแปดผมนึกว่าแปดเฮียถ้าเกิดแปดนี่แหละสิบล้านป่ะ เฮียนึกว่าแปดจริง ฮัลโหล โอเคไปต่อปกคลิปมาแล้วเบคแฮมบวกห้าโอ้โหกักโปนี่มาบ่อยเนาะกระโปกเหลือเกินกักโปกกระโปก โอ้โห เอาโอ้โห บวกแปดได้ไหมโอ้โห อย่างที่ผมได้เรียนแจ้งก่อนที่ผมจะเปิดใบเนี้ยได้เกลือพวกคุณไม่ต้องตกใจนะผมว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่แปลกใจครับเพราะการ์ดมันไม่ได้น่าลุ้นอะไรมากมายนะครับถ้าเกิดได้เมื่อกี้ได้ล้านล้านผมก็หัวโอเคแล้วนะหุย โอเคตำนานแมนยูอีกหนึ่งล้านล้านครับ ตำนานแมนยูอีกหนึ่งล้านล้านโอเค หนึ่งล้านล้านครับผมมา ลุยกันต่อสเปนเฮจจี้มีอากาศ หุย คาร์ลอสโซเลอร์ ใครวะ ไปกันต่อครับเพื่อนไฟมา เอช ดับเบิลยู เยมัน ซี ดี เอ็ม เหรอ เยมันไม่ใส่ถุงโอเคฮอฟเฟอร์เลอร์ฮอฟเฟอร์เลอร์นะครับ ถามว่ารู้จักไหม ก็ไม่ครับก็แซงรู้จักไปอย่างนั้นแหละ ซีซี เบิร์นเยียมวิเซลไหม น่าจะวิเซลตัวนี้ เยสวิเซลอีกห้าแสนเฮ้ย ก็เปิดไปเรื่อยมันก็มีตัวแพงๆหลุดมาเหมือนกันนะ
โซเซียโอ
พอลสคูเออพอลสโคสคูกูจะไปโรงเรียนหรือไงล่ะสคู นะครับ เกฮีต่อไปเอ่อใบนี้แล้วกันเนาะผมว่ามาที่ใบนี้ก่อนแล้วกันเพราะพวกนี้มันเป็นใบลุ้นแบบลุ้น ที เอส อ่ะเผื่อเราจะได้นะครับอันนี้เป็นการ์ดเอ่อเป็นการ์ดเติมครบ สี่พัน บาทนะครับเพราะฉะนั้นผมขอซัดไปที่คำว่าชิ้นนะครับลุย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 อ่ะไปครับเพื่อน คำว่าชิน เอช ดับเบิลยู อะ เอช จี อาร์ บี เอ่อมันดิไม่รู้จักนะ นะครับเพื่อนไม่เคยดูลีกนั้นด้วยสเปน ชาฮีรี่ชาฮีรี่
เริ่มบ้าอำนวยขึ้นไปทุกวัน
เออ
ซี อี ซี ที วี สองพี
โอ้
เอช
โอ้โหโกเมสจะได้เห็นว่าแบบเราได้ชมกูตามเออแต่ไม่มีเลยไปต่อเลยไม่ต้องพูดอะไรมาก กระดอของแอนทอนเก้านิ้ว กะหรี่พัทยาโดนมาแล้ว แอล เอ็น คิงเคนนี่เหรอใช่ไหมดาวกลิช เฮ้ยเยอะนะพลังดาวกลิชร้อยยี่สิบสามถือว่าหอมปากหอมคอนะถือว่าหอมปากหอมคอโอเคจัดไปครับเพื่อน หอมปากหอมคอ ไฟมา เอช จี
พี่ครับพี่หล่อจังครับหล่อมากเลยพี่นิสัยดีหล่อขาวโคตรหล่อหล่อกว่าดาราเกาหลีหล่อจัด
อังกฤษ ครับผม เฮ้ยเจิดโอเคพี่เจิด กูก็หล่ออะไรของมึงอยู่นั่นน่ะหล่อหล่อเหลือเกิน เออ ก็รู้ตัวอยู่แล้วว่าหล่อไม่ต้องย้ำมาก ซี บี เอช ดับเบิลยู ร้อยยี่สิบเอ็ด กูเดลส์อ่านไม่ออกเหมือนกันนะ อ่านสำเนียงผิดก็ขออภัยด้วย พี่จองคันแลนอ่ะทุกท่านครับผมขอไล่ดวงมาที่ ใบนี้ก่อนใบนี้ผมไม่คัดเลยแล้วกันเนาะ ผมว่ามันเสียแก่นาฬิกาไปนิดนึง เวลาเฮ้ยถูกแล้วเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ อาร์ ดับเบิลยู อังกฤษ บูกาโยป่ะ โฟเดนโอเคบูกาโย วัตกินเคนโอ้โหบัปเป้ไม่มาเลย ร้อยยี่สิบแปด มาครับเพื่อนเปิดกันต่อดีกว่าครับ
พี่ครับผมรัก
มาครับเพื่อนใบนี้มีลุ้นยี่สิบสี่ ที เอส ด้วยแต่เขาบอกกันว่าใบนี้ยี่สิบสี่ ที เอส น่าจะออกยากๆนะครับเพื่อนอ่ะ ไปครับเพื่อนเปิดกันไปเปิดกันไป อืม อ่ะอร่อยเลย ซี บี เอ แอล บี หุย ยูรินะฮะ สเปน ถามว่าพูดย้ำๆอย่างนี้รู้จักไหม เออ
มึงจะแอบอ่านก่อนทำไมวะพี่เสกโลโซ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 
เออ เออ เออเสกโลโซ ซีซี จี เค ยักษ์เด่น ปีเตอร์ชมัยพรเป็นญาติห่างๆกับปีเตอร์ชไมเคิลนะครับเป็นคนไทยบ้าเลยร้อยยี่สิบห้าอะไรตีบวกแปดตัว top top ได้เลยนะครับไปกันต่อครับเพื่อน โอ้โหแต่มึงหกไงครับได้ไหมขอแปดขอแปดอะขอแปดตรวจปวดแตดอะครับ เออ คือถ้าเกิดไม่แปดคือยับเลยเว้ยอ่ะไปกันต่อเพื่อน เกฮีบวกแปดมามึงก็ไม่แพงเพื่อน บวกแปดมาราคามึงก็ขี้หมา บัคลีห้าแสน รอดบัคลี โอเค ซีซี เลวานถ้าเกิดเลวานบวกแปดผมจำได้มันก็ล้านอยู่นะ
ยูไลเก
กูไม่เหมือนเกย์กูเป็นไปครับเพื่อน เลวานมึงแปดก็ไม่ ชิโนล่า
ตามหาคุณไดมอนด์มจทบางมด
บวกเจ็ด ไดมอนด์มีคนตามหามึงอะเรียนบางมดหรือเปล่าครับ
ตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่าควย
โอ้โหลิเซ่ถ้าเกิดแปดร้อยยี่สิบสี่เลยนะหลุด เทียนมาหน่อยครับบวกหกก็ได้เทียนแต่ขอเห็นเบอร์เทียนมาก่อน โอ้ อีเหี้ยกูเข้าใจพวกมึงจริงๆแล้วตอนเนี้ยกูบอกเลยที่พวกมึงบอกกูมาเนี่ยตอนแรกกูก็ไม่เข้าใจหรอกว่าอะไรมันจะขนาดนั้นตอนนี้กูเชื่อแล้วครับ ลูดิเกอร์ กูเชื่อแล้วเพื่อน กูเชื่อพวกมึงทุกคนแล้วฮัลโหลอ่ะไปกันต่อเดี๋ยวนี้ไล่ดวงก่อนนะเพื่อนคือถ้าเกิดง่ายๆคือได้บวกหกบวกเจ็ดเนี่ยผมว่าแทบจะเกลือแบบเดี๋ยวมากันที่ใบนี้ต่อแล้วกันการ์ดร้อยสี่โอ้โหผมกลัวแม่งล็อก เอช จี ให้ผมเนี่ยแหละ ทำได้หรือเปล่า อืม แปดหน่อยแล้วกันนะเอ้ยขอเห็นหน้า ที เอส ก่อนโอ้โห เอช ดับเบิลยู จาไมกา จาไมกาเล่นบอลด้วยเหรอนึกว่าวิ่งอย่างเดียว พินอกโอ้โหถ้าเกิดพินอกพินอกอะไรเนี่ยบวกแปดก็พลังเยอะอยู่นะ จาไมกา อ๋อ ใช่ไหม อ่ะแต่ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร ยอนคอย สัตว์เฮ้ยบวกแปดยอนคอยนี่พลังเยอะมากนะ จะรั่ว ซี ซี อาร์ ดับเบิลยู หรอนึกไม่ออกเลยใครวะ ร้อยยี่เลยเหรอกราเดล เอาเป็นว่าไม่รู้จัก โอ้โหดูสิดูสิตัวดีๆมาดูสิ มึงลืมใส่บวกแปดหรือเปล่าดูสิ โอ้โหดูสิ
แต่ใจเจ้ากรรมไม่รู้เลยว่าเธอไม่ชอบเราไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุยก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่
ใจเจ้ากรรมไม่รู้เลย เฮ้ย ที เอส ที เอส ที เอส
อยากให้เธอนั้นเข้าใจไอสิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมาอย่าโกรธเลยนะคนดียกโทษให้ฉันนะลอง
โอ้โคโกว่ะ บวกแปดก่อนแล้วกัน โอ้ ย คือถ้าเกิดบวกแปดแม่งร้อยยี่สิบเจ็ดมึงเหมือนให้ความหวังกูอะกาลีน่า
เสกโลโซ
ไปครับเพื่อน ไฟมา โอ้โหคอสซี่
ไดมอนด์เลิกจีบสาวที่ไปปั่นจักรยานเจอยังแต่หนูรักพี่ปอนนะคะหนุ่มมจทบางมด
เออไดมอนด์ อืมรักพี่ปอนมจทบางมดกูจะหลุด
อยากให้ปล่อยเรท ที เอสเยอะๆก็ปล่อยแล้วไงมึงจะเอาอะไรอีก
อืมใช่ครับ ไหนอะ เฮ้ยยอนคอยยอนคอยขอแปดได้ไหมยอนคอยกาลีน่าได้ไหมเบอร์
คุยถูกกาลีน่าไอชิบหายกูทำงานกว่าจะได้ตังมาแต่ละบาทเติมละอย่างเหี้ยหัวควยพวกมึง
อ่ะไปครับ เรียนต่อบวกแปด ทุกท่าน สิบเอ็ดใบท้ายนะครับใบละ หนึ่งหมื่น บาทสิบเอ็ดใบก็ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับเอางี้หน่อยถ้าเกิดเกลือพวกมึงด่ากาลีน่าได้ไหมเขาจะได้เปลี่ยนแปลง ไม่งั้นเราก็จะอยู่กับแบบนี้นะเว้ยเหมือนเวลารัฐบาลประยุทธ์อะมึงไม่ด่ารัฐบาลประยุทธ์มันจะเปลี่ยนแปลงไหมล่ะไอสัตว์มันต้องด่ามาครับเพื่อนใบละหมื่นใบแรก ไปครับเทียส โอ้โหซีซี ฝรั่งเศสซีบีบวกแปดก่อนแล้วบวกแปดก่อนบวกแปดขอแปดกัน ใบสองไป องค์เทพสามตาแล้วมาโดนใจ เดี๋ยวนี้หน่อย เทียส บราซิล แอล บี บราซิลใครวะ เฮ้ยใครอะร้อยยี่สิบเจ็ดแต่พลังเยอะนะอ่ะมาแล้วหนึ่งนะครับ ต่อไปครับเพื่อน <laughs> จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ อ่ะอย่าค้างนี่เวลาค้างที่ไรเกลือตลอด เทียสบราซิล กองหน้า
คุณได้รับโดเนท หนึ่งพัน บาทจากเสี่ยโอ
โอ้ เดี๋ยวโอ้ยเหี้ย อ่ะ ไปครับเพื่อน
ดีครับเพื่อนบอลสุดหล่อ
สวัสดีครับเพื่อน มาลุยโอ้ซีซีเลยว่ะ เยมันซีซีซีโค้ดเหรอ โทนี่โค้ชปะ โอ้โหถ้าเกิดมัดเทบุกแปดแม่งก็แพง คือหรือมันมีแต่แบบนี้เหรอ
โอ้ยเหี้ยมาแต่บวกหก
เออมาแต่บุกหกจริงเพื่อน เออเสียงใครวะ มีแต่ช้างช้างมันตัวโตไม่เบา
บอลถ่วงนโมสามจบก่อนเพื่อน
โอเค เฮ้ย อุรุกวัยอ่ะ ซี บี ใครวะน้ำโมสามจบ โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ย
กูว่ามันล็อกละบอลแต่ละคนได้แต่บวกหก
เราโคตรถ้าเกิดแปดสัตว์ผ่านไปห้าใบแล้วเอาไปใบหกก่อนเนาะ ดีดี ดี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 
ผมว่าการ์ดปีนี้มันเสกโลโซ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 
ซีซีว่ะ สเปนเสกโลโซเออ สเปนซีเอฟ ลาอูก้อนซาเลนามสกุลขากถุยอ่ะโอเคมันขัดด้วยบวกแปดก็ยังโอเคนะไปครับเพื่อน กดที่ดอเด็กครับ ไปครับ ซีซีส้นตีนโรมาเนียฮาจี้
แปดมาจับสามแทงพะโล
ร้อยยี่สิบหกโอเค อะไรที่บวก
มึงไม่หวังควยไรเลยหรือไงไอ้สเติมก็ต้องหวังบวกเป็ดดิไอ้ควายโลกเคฟนะมึงนี่
เออทะเลาะกันแล้ว ทะเลาะกันแล้วเพื่อนกูจะหลุดอ่ะมาครับเพื่อนเลขสี่ใบทายไปครับกดที่เลขหนึ่ง
มึง ขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เป็นไรครับ
ขอโทษครับ
เยียครับ หกประเทศโอเคหมดลุ้นเลย ร้อยยี่สิบห้า
แล้วพวกออกตัวแทนนี่เติมปากควายสันดานโลภ
โอ้โห ไอ้เหี้ยแปดไม่ได้เหรอเอ็มเบมบ้าลุยกันต่อเอ็มเบมบ้า
ทะเลาะกันไป
ทุกเพลงมาช่วยกูหน่อย
เขาด่ากันไอ้บอลรับตังแต่ไอ้บอลหมิ่นเงินน้อย
เฮ้ยเทียเทีย โปรตุเกส ซี ดี เอฟ โปรตุเกส ซี ดี เอฟ โปรตุเกส เอ้ เนเวสโอเค
ไอ้นุ้ยต่อยกับไอ้แบ้งใครจะชนะครับ
เฮ้ย อนาคตย้ายไปแมนยูมาทุกท่านครับพร้อมแล้วไปต่อเลยมีรูแล้วมึงเปิดเลยกูมีรูแล้วกูใส่เทียส
โอนุ้ยก้อยทีพาวนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหนึ่งหนึ่งสอง
โอนุ้ย เฮ้ยป๊อปเป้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 ป๊อป
ชิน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 
อ่ะใบท้ายกูเปิดแล้วไม่รอละ
สวัสดีครับพี่บอลขอเตะหน้าที่ได้เปล่าครับ
ไปครับ เตะคือซีซีว่ะโหสเปน ซี เอฟ ดาวกีดเหรอ
ลาแค่ชินลากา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 
จบว่ะ อ่ะเพื่อนคุ้มกดหนึ่งเกียร์กดสอง ไอ ดี นี้นะครับกิจที่แล้วเติมไปประมาณ หกแสน บาทนะครับได้อันดับสี่ของกิจกรรม อี ยู นะครับซึ่งได้การ์ด top สิบห้ามาหรือว่า draft สิบห้าตัวนะครับทุกท่านเพราะฉะนั้นอย่าให้เป็นการเสียแก่นาฬิกากันครับทุกคน มาครับเพื่อน มาครับ draft สิบห้า ฝรั่งเศสฝรั่งโปรตุเกสแบ็คโอ้โหคันเซโลไอ้สัตว์ ใช่ไหม
สอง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 
อ๋อฮะ สี่ล้านอ๋อสิบสี่ล้านสอง ได้ไหมฮะสิบสี่ล้านชูวาว